แม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับก็ลงพื้นที่ชายแดนสระแก้วครับติดตามการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้กับชาวบ้านหนองจานพร้อมกับไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนย้ำภารกิจสำคัญครับให้ทุกนายเนี่ยปกป้องอธิปไตยของประเทศด้วยความเข้มแข็งและมุ่งมั่น เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ครับพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมกับคณะครับ เดินทางลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองจานหมู่สามตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว โดยมีนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนในบ้านหนองจานมาให้การต้อนรับครับซึ่งก่อนจะมีพิธีมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับเจ้าของที่ดินที่อยู่ติดกับหลักเขตแดนที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด คณะของแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็ได้มีการเดินไปตรวจสอบข้อเท็จจริงบริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก ซึ่งอยู่ด้านทิศตะวันออกศูนย์อพยพเดิมบ้านหนองจานซึ่งก็ห่างจากถนนสีเพนอยู่ประมาณ สามร้อย เมตรจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่นายวีระสมความคิดพร้อมกับพวกเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่กัมพูชาจับกุมเมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมาจากนั้นคณะมทพหนึ่งก็เดินทางมาพบปะกับชาวบ้านหนองจานที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านหนองจานเพื่อแสดงความชัดเจนครับในการออกเอกสารสิทธิ์พื้นที่ที่เจ้าของที่ดินไม่ได้เข้าไปทำกินเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนื่องจากมีปัญหาการรุกล้ำที่ดินของเขมรซึ่งบัดนี้ครับทางกองทัพภาคที่หนึ่งพร้อมผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้นำพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยกลับมาให้กับเจ้าของที่ดินพร้อมทั้งเจ้าของที่ดินสามารถนำไปออกโฉนดได้ทันทีครับขณะเดียวกันแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็บอกว่าการลงพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วในครั้งนี้มีจุดประสงค์ สี่ ข้อก็คือการลงตรวจพื้นที่เพื่อความสงบเรียบร้อยตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทหารในสังกัดพบปะพูดคุยกับชาวบ้านเจ้าของพื้นที่ที่เป็นประเด็นปัญหาก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็ติดตามความคืบหน้าการออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ชายแดน
เราดึงเขามาอยู่ในเกมเราไม่ไปอยู่อยู่ในเกมของเขานะครับซึ่งซึ่งทางผู้นำผู้นำกัมพูชาเองพยายามจะให้ นานาชาติมาปิดล้อมเรา แต่เราถ้าเราไปทำอะไรที่ไม่รู้ วิธีการของเขา เราก็ไปเข้าทางเขาก็กลายเป็นว่าตอนนี้ เราเรากลายเป็นเรากลับกันเราเราให้ทางนานาชาติมากดดันปิดล้อมเขา
ขณะที่ทางฝั่งกัมพูชาบริเวณบ้านโจกเจยที่อยู่ตรงตรงกันข้ามนะครับกับศูนย์อพยพเดิมบ้านหนองจานเนี่ยก็มีมวลชนชาวกัมพูชาเกือบ สองร้อย คนครับมาดูป้ายประกาศแถลงการของผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วที่ออกเตือนให้ประชาชนชาวกัมพูชาที่มาปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่ในฝั่งไทยบอกว่าให้ดำเนินการรื้อถอนออกไปโดยเร็วโดยเป็นป้ายประกาศ สาม ภาษานะครับมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษากัมพูชา ถ้าหากฝ่าฝืนจะถูกทางการไทยดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเข้มงวด ซึ่งภาพรวมส่วนใหญ่ก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยดีนะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็มาคอยควบคุมอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน